มื้อนี้พามาย่างตลาดนัดบ้านซับตะลี่อีกแล้วค่ะ ตลาดนัดบ้านซับตะลี่สิมีทุกวันเสาร์ค่ะ เป็นตลาดในหมู่บ้านก็สิมีพวกพ่อค้าแม่ค้าในหมู่บ้านมาขายของแล้วก็ชาวบ้านมาซื้อของกันเองนี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งร้านแรกค่ะ เป็นร้านไส้กรอก มีไส้กรอกมีลูกชิ้นค่ะ ไม้ละสิบบาทสิบบาท นี่ค่ะ น่ากินอยู่ มาทางนี้ก็จะเป็นร้านโจ๊ก โจ๊กเพิ่นก็จัดไว้น่ากินน่ากินค่ะ ชามเท่าไหร่โจ๊ก ยี่สิบบาทจ้ะ ถูกๆเลยค่ะ พูนเป็นหม้อ เป็นหม้อเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วตัวนี้ มาทางนี้ก็จะเป็นร้านเครป เครปโตเกียว ตอนนี้มีลูกค้ารออยู่หนึ่งคน <laughs> เบิ่งเพิ่นเฮ็ดน่ากินน่ากินค่ะ อืม นาน อันเท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาท
ครับผมสามอย่างยี่สิบห้าครับ
มาอุดหนุนพ่อค้าได้เด้อที่ตลาดซับตะลีเนี่ยนะ
ครับผม
ขายทุกวันเสาร์เลยใช่ไหม
ครับขายทุกวันเสาร์ครับ ขายประจำอยู่สวนส้มครับ
ขายประจำอยู่สวนส้ม ขายทุกวันแต่ว่ามา
ครับผม ตลาดสวนส้มครับ
มาตลาดวันเสาร์
ครับ
ที่ซับตะลี มื้อนี้ก็สิคึกคักเด้อพี่น้อง มีเสียงเพลงพร้อม ติดลิขสิทธิ์บ่น้อเสียงเพลงนี่ก็ได้ มาเบิ่งแม่ค้ากำลังตั้งร้าน แม่ค้ามาสายโพด แม่ค้าขายอีหยังนอนี่ มีแตงโม
เด้อบักแตงโมเขามีปุกปุก
คุณน่ะ
พันกูมันไม่ได้ดาบอก
แม่ค้ามาสาย มาเบิ่งปลาร้ามาเบิ่งปลาร้า ปลาร้าก็ขายดีทุกวันเสาร์เลยค่ะ เดี๋ยวมาสั่งปลาร้าเพิ่นก่อน เดี๋ยวขอดูปลาร้าหน่อย ขอดูปลาร้าหน่อย
โอ้ยจนโบกเบิดแล้ว
โอ้ยขายดีแท้
ค่ะมันขาย
<laughs> คุณนะตอนตอนตอน เอาเหมือนเดิม สั่งไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเอา อย่าลืมนะคะ อย่าให้หมดก่อนนะ
เหมือนเดิมยังไงเอาแบบไหน
เอาที่เคยเอาน่ะ ค่ะ มาเบิ่งร้านเจชู มื้อนี้เพิ่นบ่มีผัก บ่มีผัก มีตั้งแต่ต้มหน่อไม้ มีพริกแห้ง
นี่หนอกระวานขายด้วยนะ
ฮะ มีหน่อกะวานขายด้วย นี่ค่ะ บ่มีผักแม่ค่ะ ลืมว่ามื้ออื่นวันเสาร์ลืมเก็บผักไว้ตะว่านว่าซ่าน มาเบิ่งหนอกะว่าน อันนี้เป็นกะว่านของขึ้นชื่อจังหวัดจันทบุรีค่ะ กะว่านต้นคล้ายๆข่าแต่ว่ากินสิบ่คือกัน ย่างไปเบิ่งข้างในค่ะ มาทางนี้มาเบิ่งส้มโอ ส้มโอฝรั่ง ส้มโอจากสวนเพิ่นเองเลยค่ะ มีฝรั่ง มีปอกให้พร้อม บริการปอกให้พร้อมค่ะ มีมะนาว มี
บาท
มีฟักหอมด้วย ฟักหอมนี่แซ่บแซ่บเด้อ อืม นี่แกงแซ่บแกงใส่ไก่แซ่บนี่
มีนะจ๊ะ
ทางนี้ก็สิเป็นร้านเนื้อ ไปย่างไปเบิ่งข้างใน นี่ตลาดน้อยๆซ้ำนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าคึกคัก คึกคักแน่อยู่ มาเบิ่งผักของเฒ่าแม่ มีแต่ผักสดๆเลยค่ะ ผักร้านนี้ นี่ มีผักกาดหิน ผักหอมเปรย์ มียอดบวบ มีผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านนี่เป็นหนึ่งใส่ปลาแซ่บเด้นี่ อืม มัดมาเรื่อยๆ ทางนี้ก็สิมีดอกแค มีฝรั่ง มีพริกแกงขายพร้อม มีพริกหยวกพร้อมค่ะ มีกระชาย กระชายทำน้ำยาขนมจีน ทางนี้ก็จะเป็นอาหาร เป็นขนม แล้วก็มีแกงค่ะ แกงถุง มาทางนี้เป็นแม่คอ แม่คอเฮ็ดขนมหวานมาขายค่ะ มีวุ้นพร้อม มีขนมหวาน ชุดเท่าใดแม่ ชุดละยี่สิบบาทค่ะ
ยินยินบ่
เป็นสาคู
ไอ้สาคูให้แน่
อืม เอาแต่สาคูก็ได้
ทางเขียว สูบน้ำจะ
มาทางนี้ มาทางนี้มีซุปหนัง ซุปหนังใส่ผักติ้ว โอ้ย มา มี มีบักแข่งพร้อมมาแวงเนาะ ถุงจักบาทนั่นคือถุงใหญ่แท้ ถุงจักบาท เออ ถุงละสิบบาท ถุงบักใหญ่ มีผักกาดหิน ผักกาดปลูกเอง ผักกาดปลอดสารพิษ ผักกาดปลูกเอง ผู้เฒ่าปลูก มาทางนี้กับผักกะแยงกับผักแพรว นี่ ผักแพรวนี่ของยายโฮมบ่นี่ อืม ของยายโฮม คือบ่ตั้งอยู่นำเจ้าของ ยายโฮมเราก็มาขายทุกวันเสาร์ค่ะ คือเก่าของยายโฮม
ปลาขาดแล้วลาบปลาขาดเบิดแล้ว
เอาขายเบิดแล้วติ มีพริกป่นมีข้าวคั่วขายทุกวันเสาร์ ลาบปลาเบิดแล้ว มีบักลิไม้พร้อม บักลิไม้เผาให้พร้อม
เอาให้พอ
ย่างให้พร้อมค่ะ
ขายสดๆอันนี้ถุงไข่ปลา
อันนี้อีหยังนี่ อีหยังนี่ โอ้ สมไข่ปลา สมไข่ปลา น่ากิน น่ากิน เอาทางนี้แม่ค้าไปใส่นี่
ค่ะจะไปใส่
<laughs> ของเราคือหน่อยแท้มื้อนี้
พูดพูดไม่ค่ะเพิ่น
มีพริกป่น มีลาบไก่ ของแม่ใบ อืม เดี๋ยวย่างมาเบิ่งน้าพัน หันมาเบิ่งน้าพันก่อน กับข้าวน้าพันก็สิเบิดแล้ว คือขายดีแท้มื้อนี้ หมกหยังมื้อนี้
ไก่
หมกไก่ มีหมกไก่ มีแกงขี้เหล็ก
ปลาดุก
มีลาบปลาดุก มีส้มผัก อุ้ยขายดีเด้อมื้อนี้สิเบิดแล้ว มาทางนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวสดๆเลยค่ะ โอ้ร้านนี้มีคือมีของหลายแท้ร้านนี้
จ้า
อืม
ผักเสี้ยนดองค่ะ
มีผักเสี้ยนดองพร้อม มีผักเสี้ยนดองผักกาดดองค่ะ
เสี้ยนดอง สิบบาทถุงละสิบบาท
ถุงเท่าไหร่
ถุงละสิบบาทก็มียี่สิบก็
ถุงละสิบบาทก็มีค่ะ ยี่สิบบาทก็มี
แตงมีสิบบาท
อืม มีกะหล่ำ มีฟักทอง มีเผือก
สามสิบบาทฟักทองยี่สิบบาท
มีข้าวโพด มีฟักแฟง หลายอย่างค่ะ มาเบิ่งร้านพ่อเผย ร้านพ่อเผยก็มีฟักทอง มีมัน มีแตง เอาขายไก่สิเบิดละตัวนี้มาสายไปบ่นอ
ไก่แล้ว
พ่อค้านับเงินสิเมื่อแล้ว มีอิหยังพอส้มปลาจ่อมบ่เนี่ย
สมประจอม
ส้มปลาจ่อมน่ากินมาก
ส้มปลาจอม
มีหนัง หนังงัว
เออหนังงัวหนังงัวต้มหนังงัวแห้ง
มีแบบต้มให้แล้ว มีแบบต้มแล้วกับยังบ่ทันต้มค่ะ
ต้มแล้วก็มี
หนังงัวนี่มาเท่าใดนี่
มัดละสิบบาทครับสามมัดยี่สิบ
โอ้ ขายถูกอยู่ตัวนี้
เออ
มาทางนี้ มาเบิ่งร้านนี้เพิ่นว่าขายผักเบิดแล้วเพิ่นว่าเอาผักมาเต็มเลยเพิ่นว่ามื้อนี้ขายดี
เอาโลเดียว
เหลือแต่มักซิดา
อาเสียที่เบิ้ง ธรรมเทพจะซื้อ
อันนี้ถั่วฝักยาว มื้อนี้มีผักอีหยังมาแหน่คือว่าเบิดไวแท้
มีบักถั่วมีผักพายมีเต้าหู้
อืม ขายดีเนาะค่ะ อาทิตย์นี้เสาร์นี้
มีเจ้าของบ่งามมีเจ้าของบ่ดีหรอก
<laughs>
ของดีว่าท่านเอามา
ของดีบ่ทันเอามา ของดีขายเบิดไปแล้ว มาทางนี้ก็สิเป็นร้านนมจีน ร้านมีกะทิค่ะ อืม มีนมจีนเป็นชุด มีมีกะทิคือเก่า เอื้อยเพิ่นสิขายทุกวันเสาร์ค่ะ มีกะทิ นมจีนน้ำยาก็ขายทุกวันเสาร์ มีไส้กรอกพร้อม มีลาบหมู ลาบหมูแล้วก็อีหยังเอื้อย ต้มแซ่บเครื่องในหมู แล้วก็มีป่นปลาดุกค่ะ